สามสองทุ่มเลยนี่หว่าเดี๋ยวชาร์จแบตหน่อย จะได้ดูท้ายทาง เอ็มบอกให้ทั้งงานมีกูรั่วอยู่คนเดียวนะเว้ย
เออ
คนอื่นเขาแบบว่าเฮ้ยเออ <laughs> กูไม่ไหวแล้วอะกูรั่วอยู่คนเดียวอยู่มาร้องเพลงก็หัวเราะอยู่คนเดียว ไม่งบ้าเลย สุดยอดเราไม่มีใครเท่ากูหรอก สุดยอดแล้วเนี่ยเจ๋งอ่ะโอ้ สุดยอดแล้ว เอ้ยแค่นี้ก่อน
ไอ้เหี้ย อีกนานไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยววางก่อนนะเว้ย
<laughs>
เฮ้ยวางแล้วนะเว้ย
เออวางเลยอะ
วางให้หน่อยดิ
กูวางนะ
ไม่วางไม่ได้ โอ้ท้องแข็ง โอ้ซิกแพค ยังไม่วางอีกเหรอ เฮ้ยพวกไอ้กิจไปด้วยนะเว้ย ไอ้พวกไอ้กิจก็ไปนะเว้ยไปโดยไม่ได้นัดหมาย
อ๋อ
แบบว่าอยากอยู่ดีก็อยากจะไปกันแล้วก็เจอกันพอดีเลย แต่เอาเนื้อมา แต่ที่จริงมันไม่ใช่ จะหัวเราะกันอีกนะ
มึงก็ขำไอ้เหี้ยกูยังงงเลย กูขำแล้วกูขำตามไอ้เหี้ยยังขำก็ส้นตีนอ่ะ
โอ้ยท้องแข็ง เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขำไปฟังที่โรงเรียนต่อเว้ย เออ
กูยังท้องแข็งตามเลยไอ้เหี้ย
เออ
เออ นั่งเรียนใช่ไม่รู้เรื่องไอ้กูคงกูต้องอยู่ใหม่อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนกูมาเปิดเซิร์ฟไหม
เอา
เออ